โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาดูกันซิว่าที่อัมโฮมคาร์ของเราเนี่ยกว่าจะเอารถไปตั้งขายได้เราทำอะไรบ้าง อันนี้คือที่ล้างเปียกแล้วก็ที่ล้างแห้งของเรานั่นเองนะครับผมไม่ว่ารถจะเลอะอะไรมานะครับผมมีทีมชงให้บริการทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยแต่ตอนนี้เขาทำเสร็จหมดแล้ว และล้างภายนอกเสร็จแล้วทำอะไรต่อไหมของผมรื้อภายในครับผม เอาออกมาซักทั้งหมดนี่เห็นไหมพี่ทีมชงผมกำลังรื้อภายในเอาออกมาซักนะครับเอามาขัดทำความสะอาดตรงไหนเลอะสกปรกนะครับผมรถบางคันเด็กน้อยขึ้นไปนั่งนะครับเอาปากกาไปเขียนนู่นนี่นั่นเสร็จ โอ้โห นี่เขาก็ขัดดูดฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยแล้วพอล้างครบเสร็จประกอบเสร็จหมดแล้วเหลืออะไร อ่ะเหลือขัดสี อ้าว เมื่อกี้ผมยังเห็นทีมชงผมขัดสีอยู่เลยนะฮะ ตอนนี้ไม่ได้ขัดแล้ว แต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่จะมาล้างขัดสีแบบ